สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วผมทำคลิปเกี่ยวกับ iPhone 14 แล้วก็ iPhone 13 ไปเนาะ ทีนี้ก็หลายๆคนก็เข้ามาสอบถามกันนะครับว่า iPhone 14 Pro Pro Max เทียบกับ iPhone 13 Pro Pro Max อะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะ วันนี้ก็ทำคลิป 14 Pro เทียบกับ iPhone 13 Pro ให้นะครับ โดยแหล่งอ้างอิงที่ผมจะนำมาเป็น ref ในวันนี้นะครับ ก็คือบทความจากเว็บ Phone Arena เหมือนเช่นเคยนะครับ บทความโดยคุณวิกเตอร์ฮิสตอฟนะครับ ใครที่สนใจอ่านบทความเต็มนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์นะครับไว้ใต้ description นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านกันได้นะ บทความนี้ก็ถือว่าค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่อย่างแรกครับ ก็คือในเรื่องของการดีไซน์ก่อนเลยนะครับ iPhone 14 Pro แล้วก็ iPhone 13 Pro เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับในเรื่องของการดีไซน์นะครับ โดยเฉพาะด้านหลังนะครับก็คือดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมเลยนะฮะสำหรับ iPhone 14 Pro ก็คือจะมีเลนส์หลัก 3 ตัวนะครับวางใน position ที่เหมือนเดิมนะครับแต่ขนาดชิ้นเลนส์เนี่ยอาจจะมีการขยายขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าตามข่าวหลุดจนถึงตอนนี้นะครับเซ็นเซอร์กล้องเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าโดยภาพรวม 90% เนี่ยเหมือนเดิมนะครับฝาหลังเนี่ยใครที่ใช้อยู่ก็สบายใจได้นะว่ายังไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนดีไซน์อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ทีนี้ด้านหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่แตกต่างกันเยอะมากๆนะครับเรียกได้ว่า Apple เนี่ยโอ้โหมีการเปลี่ยนแปลงสุดๆเลยนะครับในเรื่องของดีไซน์ด้านหน้านะครับก็คือตัว notch นั่นเองนะครับโดย iPhone 14 Pro นะครับจะใช้ notch รุ่นใหม่นะครับที่มีชื่อว่า iShape นะครับดีไซน์ก็คือจะเป็น notch ในรูปแบบของตัว i ที่วางนอนอยู่นะครับจะคล้ายๆกล้องเจาะรูบนสมาร์ทโฟน Android ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ Apple เขาทำขึ้นมาเองเนาะทีนี้ก็แน่นอนแหละมันมีความแตกต่างกับ iPhone 13 Pro อยู่พอสมควรในส่วนนี้นะครับเพราะว่า Apple เนี่ยใช้รอยบากมาตั้งแต่ iPhone 10 นะครับแล้วก็มีการปรับปรุงให้เล็กลงใน iPhone 13 Series นะครับแต่ว่าพอมา iPhone 14 Pro แล้วก็ Pro Max เนี่ยโอ้เรียกได้ว่ายกเครื่องเลยในเรื่องของ notch รุ่นใหม่นะครับก็ถือว่าดีขึ้นนะใครที่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเป็น notch แบบนี้มันจะรู้สึกเกะกะตาไหมมันเหมือน Android จังเลยมันจะแบบแย่กว่าเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้ผม confirm เลยนะครับในฐานะที่ผมใช้ทั้งสมาร์ทโฟน Android แล้วก็ iOS มาก่อนเนี่ยก็อยากจะบอกว่า คือจอที่เป็น notch แบบว่ากล้องเจาะรูเล็กๆแบบนี้มันกวนสายตาน้อยกว่ารอยบากแบบเดิมเยอะนะครับอันนี้คือบอกจริงๆเลยถ้าใครไม่ชินก็ใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอชินแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ากลับไปใช้แบบเดิมแล้วมันจะแบบโอ้โหมีก้อนอะไรมาขวางตาอะไรประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าการที่ Apple พัฒนาเป็นแบบ iShape เนี่ยดีแล้วนะครับใครที่ยังไม่ชินก็ปรับตัวนิดนึงนะถ้าชินแล้วก็จะรู้สึกดีมากๆนะครับกับตัวกล้องเจาะรูแบบนี้นะครับทีนี้เรื่องของหน้าจอนะครับถามว่ามีความแตกต่างกันไหมนะครับต้องบอกเลยว่าเรื่องของหน้าจอเนี่ยมีความแตกต่างกันน้อยมากๆนะครับตามข่าวลือที่หลุดมาตัวจอเนี่ยยังคงเป็นจอ 6.1 นิ้วนะครับ OLED 120 Hz เหมือนเดิมนะครับทั้ง iPhone 14 Pro แล้วก็ iPhone 13 Pro นะครับแต่ว่า Christoph เนี่ยเขาบอกว่า iPhone 14 Pro เนี่ยอาจจะมีการพัฒนาในเรื่องเทคโนโลยี LTPO ให้ดีขึ้นนะครับ ก็คือหมายความว่าจากเดิมนะครับจอของ iPhone 13 Pro เนี่ยจะมีค่า refresh rate นะครับตั้งแต่ 10 ถึง 120 Hz นะครับแปรผันตามการใช้งานนะครับเป็นแบบ Adaptive ทีนี้ iPhone 14 Pro เนี่ย Apple อาจจะพัฒนานะครับให้มันหล่นลงมาเหลือ 1 นะครับและแปรผันไปถึง 120 Hz ได้นะครับก็คือ 1 ถึง 120 Hz นะครับข้อดีนะครับก็คือมันสามารถประหยัดพลังงานได้มากขึ้นนะครับและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Apple ทำจอ Adaptive ให้หล่นมาเหลือ 1 Hz ได้นะครับเพราะว่า Apple เคยทำแล้วกับ Apple Watch นะครับเพราะฉะนั้นก็มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่ iPhone 14 Pro เนี่ยจะพัฒนาในจุดนี้ขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะในเรื่องของหน้าจอนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมผมว่ามันก็ค่อนข้างคล้ายเดิมนั่นแหละสำหรับหน้าจอของ iPhone 14 Pro แล้วก็ iPhone 13 Pro นะครับถัดมาเรื่องของ processor นะครับอันนี้ต่างแน่นอนนะครับชิปของ iPhone 14 Pro เนี่ยจะเลือกใช้ชิป Apple A16 Bionic นะครับในขณะที่ iPhone 13 Pro จะใช้ชิป Apple A15 Bionic นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็แน่นอนได้ชิปรุ่นใหม่ก็จะมีความเร็วความแรงขึ้นนะครับ และอาจจะประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่า ต้องบอกตามตรงนะครับว่า A15 มันก็ยังแรงอยู่แรงมากๆเลยแหละนะครับ มันจะเห็นถึงความต่างหรือเปล่า เพราะว่าการใช้งานสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ อาจจะไม่ได้แบบไปตัดต่อวิดีโอโหดเหมือนทำใน iPad หรือใน PC อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย A15 ผมว่ามันก็ยังเหลือๆอยู่นะครับ แต่ก็โอเคแหละ ถ้าใครซีเรียสเรื่องความแรงมากๆ เรื่องคะแนน benchmark มากๆ ก็ A16 Bionic ยังไงก็ย่อมดีกว่า A15 นะครับ อันนี้เป็นจุดแรกที่ต่างกันในเรื่องของ performance นะ แล้วก็อย่างที่ 2 ที่มีความแตกต่างกันนะครับ ก็คือในเรื่องของ RAM นะครับ แรมของ iPhone 14 Pro เนี่ยจะใช้เทคโนโลยีแรมตัวใหม่นะครับ ก็คือเป็นแรมแบบ LPDDR5 นะครับ ในขณะที่ iPhone 13 Pro นะครับจะเป็นแรมแบบ LPDDR4X เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีแรมที่ดีขึ้นนะครับ มันก็จะช่วยให้การส่งข้อมูลต่างๆนะครับของแรมเนี่ยทำงานได้เร็วมากขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้รอดูกันอีกทีนะครับในงานเปิดตัว iPhone 14 Pro นะว่าจะมีผล benchmark นะครับหรือความแรงที่แตกต่างจาก iPhone 13 Pro มากน้อยแค่ไหนนะครับและก็มาถึงอีกหนึ่งจุดที่เรียกได้ว่าจะเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เลยนะครับก็คือในเรื่องของกล้องหลังนั่นเองนะครับโดยกล้องหลังนะครับตามข่าวที่หลุดมาจนถึงตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามีความเป็นไปได้สูงครับที่ Apple จะใส่เลนส์ 48 ล้านพิกเซลนะครับมาในรุ่น iPhone 14 Pro แล้วก็ iPhone 14 Pro Max นะครับโดยเลนส์หลักนะครับความละเอียด 48 ล้านพิกเซลเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับว่ากล้องที่มีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับจะสามารถรับแสงได้มากขึ้นนะครับแน่นอนว่าจะช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพในเวลากลางคืนนะครับรวมถึงการทำ depth of field ที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับด้วยความที่เซ็นเซอร์มันใหญ่กว่าเดิมเนาะแต่ว่า 48 ล้านเนี่ยไม่ใช่ว่าเราถ่ายภาพแล้วมันจะเป็น 48 ล้านเลยนะครับยังไงก็ตามเนี่ยมันน่าจะต้องทำการ blind pixel ลงมานะครับอาจจะเหลือ 12 ล้านอะไรก็ว่าไปแต่ว่ามันก็จะมีการ stack ภาพไว้ได้นะครับก็ถือว่ายังไงขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่าเดิมเนี่ยยังไงมันก็ต้องดีกว่าเซ็นเซอร์เล็กอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดหลักๆที่ iPhone 14 Pro แตกต่างกับ iPhone 13 Pro นะครับ ส่วนเลนส์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับหรือเลนส์ Telephoto เนี่ยคาดว่าน่าจะใช้ตัวเดิมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรารอข่าวหลุดอะไรอาจจะมีมากกว่านี้นะครับอาจจะมีการอัปเดตเลนส์อื่นอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าณตอนนี้สเปคของเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ Tele เนี่ยน่าจะเป็นตัวเดิมนะครับผมแล้วก็กล้องหน้าครับก็มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับก็คือกล้องหน้าเนี่ย iPhone 14 Pro นะครับจะเป็นกล้องหน้าแบบ Auto Focus นะครับในขณะที่กล้องหน้าของ iPhone 13 Pro เนี่ยจะเป็นแบบ Fixed Focus นะครับแน่นอนครับกล้องที่เป็นแบบ Auto Focus ก็จะดีมากๆเวลาเราถ่ายวิดีโอนะครับการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าการทำ vlog ต่างๆเนี่ยด้วยความที่เป็น Auto Focus มันก็จะมีความยืดหยุ่นนะครับในระยะโฟกัสที่มากขึ้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ใส่กล้องหน้าแบบ Auto Focus มาให้สักทีนะใน iPhone คือผมก็เป็นหนึ่งในนั้นว่าเฮ้ยทำไม Apple ไม่ใส่ Auto Focus มาสักทีวะ <laughs> เพราะว่า Android มันแบบใส่มานานแล้วนะครับไอ้กล้องหน้าแบบ Auto Focus เนี่ยในที่สุดก็คาดว่าน่าจะมาใน iPhone 14 Pro ในคราวนี้นะครับแล้วก็มาถึงในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยยังไม่ได้มีข่าวหลุดของแบตเตอรี่อย่างชัดเจนใน iPhone 14 Pro นะครับแต่สื่อก็คาดว่ามันไม่น่าจะน้อยกว่าเดิมนะครับหรืออย่างเก่งก็อาจจะเท่าเดิมนะครับก็คือแบตเตอรี่ของ iPhone 13 Pro เนี่ยอยู่ที่ 3,095 มิลลิแอมป์อนะครับ iPhone 14 Pro ก็น่าจะประมาณนี้หรือมากกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูอีกทีในเรื่องของแบตเตอรี่เนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของความเร็วในการชาร์จนั่นเองครับความเร็วในการชาร์จของ iPhone 14 Pro เนี่ยจะมีการพัฒนาให้ชาร์จสายได้เร็วขึ้นนะครับโดยรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดที่ 27 วัตต์นะครับใน iPhone 14 Pro แล้วก็ iPhone 14 Pro Max นะครับในขณะที่ iPhone 13 นะครับตัวเดิมเนี่ยจะมีความเร็วในการชาร์จนะครับอยู่เพียงแค่ 20 วัตต์เท่านั้นนะครับก็ถือว่าเอาจริงๆ 20 วัตต์ในปี 2022 แบบนี้ผมว่าค่อนข้างช้านะ เพราะว่าแบรนด์อื่นเขาก็ 25 วัตต์กันไปแล้วนะครับ อย่างน้อยๆ เนี่ยก็ 25 วัตต์อะที่เราเห็นกันนะครับ แต่ว่า Apple ยังคงชาร์จได้ 20 วัตต์อยู่ใน iPhone 13 Pro นะครับ ส่วนพอร์ตชาร์จ ใครหลายๆ คนที่รอ Type C นะครับ หลายๆ คนผมถาม ในคอมเมนต์นะว่าแบบอยากเห็นอะไรใน iPhone 14 หลายๆ คนก็ตอบว่าอยากเห็น Type C นะครับ แต่บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับใน iPhone 14 Pro นะครับ เพราะว่าจนถึงตอนนี้นะครับเครื่องหลุดอะไรต่างๆนะเครื่อง dummy ทุกอย่างเนี่ยมันยังคงเป็นพอร์ต Lightning อยู่นะครับใครที่รอ Type C ก็ยังคงต้องรอกันต่อไปนะยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับเรื่องของราคานะครับราคาเนี่ยตอน iPhone 13 Pro เนี่ยมีราคาอยู่ที่ประมาณ 999 เหรียญนะครับหรือ 1,000 เหรียญถ้าตีแบบกลมๆ และใน iPhone 14 Pro เนี่ยสื่อก็คาดการณ์ว่ามันจะมีราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ 1,099 เหรียญนะครับหรือ 1,100 เหรียญซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วนะครับด้วยค่าเงินปัจจุบันเนี่ยราคาของ iPhone 14 Pro ในรุ่นเริ่มต้นนะครับจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 40,200 กว่าบาทก็ถือว่าแพงขึ้นนะถ้าเทียบกับตัวของ iPhone 13 Pro นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมผมว่าไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นนะครับคือจุดที่แตกต่างที่สุดน่าจะเป็นในเรื่องของกล้องหลังนะครับโดยเฉพาะเลนส์หลักที่มีการพัฒนาในเรื่องของเซ็นเซอร์ให้ใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดหลักๆที่เป็นความต่างนะครับแล้วก็ตัว notch นะครับดีไซน์ใหม่ที่ถือว่าเนี้ยแตกต่างไปจากเดิมเลยนะครับส่วนที่เหลือผมว่ามันก็เป็นการพัฒนาในระดับที่ทั่วๆไปนะครับคือ CPU แรงขึ้นแต่ว่า A15 มันก็แรงอยู่แล้วอ่ะผมก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับชิป A16 นะครับอันนี้ส่วนตัวนะแต่ว่าถ้าใครตื่นเต้นก็โอเคแหละเพราะว่ามันจะได้ชิปตัวใหม่นะครับทีนี้มาถึงช่วงสรุปนะครับสรุปเนี่ยคือถ้าเราอ้างอิงสรุปจากคุณ Histop นะครับ Histop เนี่ยบอกว่าใน iPhone 14 Pro นะครับคือถ้าคุณใช้ iPhone 13 Pro อยู่แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องแนะนำไปซื้อ iPhone 14 Pro ก็ได้เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันน้อยมากๆนะครับให้รอ iPhone 15 Pro แล้วค่อยดูกันอีกทีนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกของ Apple นะครับก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการทำคลิปเปรียบเทียบ iPhone 14 Pro แล้วก็ iPhone 13 Pro นะครับต้องบอกกันว่าข้อมูลนี้มันเป็นเพียงแค่ข่าวลือข่าวหลุดต่างๆนะครับที่ออกมาเท่านั้นมันยังไม่ใช่ข้อมูล Official นะครับถ้าข้อมูล Official อะไรหลุดออกมานะครับหรือข่าวหลุดอะไรมีเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เหมือนเช่นเคยนะครับก็ฝากกด Subscribe นะครับให้กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ